My sweet little boy. Look how big you've grown.
It's so sweet. He's so sweet.
I know.
ทุกคนครับ ในช่วงกว่า สามสิบ ปีที่ผ่านมานี้ เกมนะครับ ได้กลายเป็นสื่อบันเทิงอันดับต้นๆของโลกเรา ผู้คนมากมายหลากหลายวัยนะครับ ต่างให้ความสนใจกับเกม ไม่ต่างจากภาพยนตร์ หนังสือ หรือกีฬา ซึ่งก็เพิ่มขึ้นในระยะเวลาอันรวดเร็ว เหล่านักผลิตและผู้พัฒนานะครับ จึงต่างเค้นไอเดียสุดแสนบรรเจิดออกมา สร้างผลงานออกมามากมาย บ้างก็ล้มตั้งแต่ยังไม่เริ่ม บางเกมก็อยู่รอด และบางเกมนะครับ ก็กลายเป็นตำนาน เอาละครับ เกริ่นกันมานานแล้ว วันนี้นะครับ เรามาอยู่กับหัวข้อ สิบ เกมที่ขายดีที่สุดในโลก จะมีอะไรกันบ้าง เชิญไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
Are mind-boggling. Users lose all sense of reality and enter another world.
Hey, little buddy, want a ride?
โปเกมอน First Generation หรือที่คุ้นหูพวกเด็กๆยุค เก้าสิบ อย่างเรานะครับ ก็โปเกมอน Red Green Blue และ Yellow นี่ถือเป็นการเปิดตำนานเลยนะครับ สำหรับแฟรนไชส์ที่ยิ่งใหญ่ของเกมไล่ล่าจับเหล่าสัตว์แปลกประหลาดสุดน่ารักในยุคก่อน พร้อมกับวลีไปเลยฉันเลือกนาย และถึงแม้นะครับว่าจะรั้งอันดับ สิบ พร้อมกับยอดที่หยุดนิ่งไปแล้วในปัจจุบันนะครับ แต่นี่คือรากฐานสำคัญกว่า สี่ร้อยสี่สิบ ล้านชุดของเกมตระกูลโปเกมอนในปัจจุบันทุกเกมเลยครับ
Twist. That's very twisty.
ファミリーコンピューターに夢の大。
Super Mario Bros แม้ว่าเกมนี้นะครับจะเก่าแต่รับรองนะครับว่าเก่าแน่นอนสำหรับชื่อนี้ เอาเป็นว่าไม่พูดเยอะแล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้แน่นอนนะครับว่าจะต้องผ่านวัยเด็กของใครหลายๆคนอย่างแน่นอน ทั้งทำใหม่หลายๆเวอร์ชั่นหลายๆภาค ภาคต่อภาคแยกภาคเสริมมากมาย เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในปรากฏการณ์นะครับของวงการเกมเลยทีเดียวกับมาริโอตาลุงซ่อมท่อที่มาพร้อมประโยคติดหูว่า It's me Mario
We are courage.
Overwatch หนึ่งผลงานเด็ดนะครับจาก Blizzard ค่ายเกมที่มีชื่อเหมือนไอศครีมเจ้าดัง ซึ่งในช่วงปี สองพันสิบหก นะครับ Overwatch เนี่ยเป็นหนึ่งชื่อของเกมกันฮีโร่ชูเตอร์ที่มีกระแสพวยพุ่งทะยานขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ตัวเกมนะครับโดดเด่นทั้งรูปแบบการเล่นและ character design ของตัวละครนะครับที่จะติดตาตึงใจมาก โดยเฉพาะตัวละครสาวสวยหลายๆคนนะครับที่ติด Top Search Engine ของเว็บขวัญใจชาวประชาหมู่เรานะครับอย่าง Pornhub ปัจจุบันนะครับตัวเกมของ Overwatch เนี่ยได้ถูกแทนที่ด้วยตัวเกมเวอร์ชันใหม่และใช้ชื่อว่า Overwatch ทู
You know, the world could always use more heroes.
Listen to me. We don't want to kill any of you. But
ยี่ห่ากุบกับกุบกับคาวบอยมาแล้ว นี่คือสุดยอดภาคต่อของตำนานเกมคาวบอยนะครับ จากค่าย Rockstar ที่กวาดรางวัลมากมาย ตัวเกมนะครับจะเล่าเรื่องราวในช่วงก่อนเนื้อเรื่องภาคแรกของคาวบอยใจใหญ่อย่างอาร์เธอร์มอร์แกนโจรจากทางเหนือของอเมริกานะครับ พร้อมกลุ่มเพื่อนที่ช่วยกันเอาตัวรอดในยุคที่ยากลำบาก ตัวเกมนะครับคุณภาพโคตรดีมาก หรือนี่อาจจะเป็นเกมคาวบอย Open World ที่ดีที่สุดก็เป็นได้ครับ
You'll never change. I know that.
Mario Kart แปด อีกหนึ่งเกมรวมตัวละครยอดฮิตนะครับจากสุดยอดเกมในตำนานของอันดับก่อนหน้านี้ ที่จะชวนเพื่อนๆทุกคนนะครับมาแว้นซิ่งขับแข่งรถกันในแบบปั่นๆป่วนๆ Mario Kart ภาคนี้นะครับฮิตติดลมบนจนถึงขั้นที่แต่เดิมนะครับออกให้เครื่องพกพาอย่างแค่ Wii U แต่ตอนนี้นะครับนำกลับมาออกใหม่ในเวอร์ชัน Deluxe เพิ่มให้กับเครื่อง gen ใหม่อย่าง Nintendo Switch นะครับทำให้ทุกวันนี้นะครับตัวเกมเนี่ยยังมียอดเพิ่มอยู่เลย PlayerUnknown's Battlegrounds หรือว่า พับ จี นี่นะครับคืออภิมหึมามหากระแสโคตรคลื่นลูกใหญ่ของเกมแนว Battle Royale ซึ่งเป็นที่สุดนะครับในช่วง ห้า ปีหลังจากที่ตัวเกมออก จนถึงขั้นนะครับทำให้มีเกมที่คล้ายๆกันเนี่ยทยอยตามออกมาทั้งบน พี ซี และมือถือมากมายนับไม่ถ้วน แม้กระทั่งตัว พับ จี นะครับก็ได้ทำเกมในเวอร์ชันมือถือนะครับเป็น พับ จี Mobile ออกมา ซึ่งยังตอกย้ำความสุดยอดด้วยการมียอดดาวน์โหลดสะสมมากถึง หนึ่งพัน ล้านครั้ง
Three down.
We would like to play.
อันดับ สี่ Wii Sports สำหรับฝั่งปู่นิน Nintendo แล้วนะครับ นี่คือเกมที่ขายดีที่สุดของบริษัท โดยเหตุผลหลักนะครับ มันจะมีอยู่ สอง ข้อ คือ หนึ่ง ตัวเกมเนี่ยครับ สนุกสนานเป็นมิตรกับทุกคน ใครๆก็เล่นได้ครับ แม้กระทั่งย่าทวดหรือเด็กน้อยแรกเกิดในบ้านของคุณ เอ่อ อันนี้อาจจะเกินไปหน่อย ส่วนข้อ สอง นะครับ คือมันถูกจับรวมทำเป็น bundle set ที่ขายมาพร้อมกับเครื่อง Wii ซึ่งช่วงนั้นนะครับ ก็ขายดีแรงยิ่งกว่า PlayStation สาม ซะอีก ซึ่งก็น่าจะเป็นเพราะราคาและก็กลุ่มเป้าหมายด้วย ทำให้เครื่อง Wii นะครับ เป็นเครื่องเกมที่ขายดีที่สุดเครื่องหนึ่งของ Nintendo ด้วย
Hey, Slick, it's me! Brother, all right?
จี ที เอ วี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านชุด Grand Theft Auto ภาคที่ ห้า นะครับ นี่เป็นโคตรตัวแบกของเกมตระกูลนี้ไปแล้ว ในยุคหนึ่งนะครับ ผู้ใหญ่เนี่ยเวลาได้ยินชื่อเนี่ยจะต้องร้องยี้ เพราะว่ามันน่ะมักจะถูกนำไปโยงเข้ากับเหตุการณ์รุนแรงหลายๆครั้ง แม้ว่าเกมตระกูลนี้นะครับจะทุลักทุเลมาโดยตลอดในหลายๆภาค แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่านี่เป็นหนึ่งในเกมที่ได้รับความนิยมมากที่สุดเกมหนึ่งเลย จี ที เอ วี นะครับยอดเยี่ยมถึงขนาดครองสองสถิติสำคัญนะครับ คือ หนึ่ง สื่อบันเทิงที่ทำเงิน หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ได้เร็วที่สุด กับ สอง สื่อบันเทิงที่ทำกำไรสุทธิมากที่สุดตลอดกาลอีกด้วยครับทุกคน
For the truth!
Where everything is made of blocks. Where the only limit is your imagination.
Minecraft นี่นะครับคือยอดเกม sandbox โคตรพ่อโคตรแม่ขวัญใจเด็กไทย โดยเหตุผลหลักที่ทำให้มันขายดีนะครับ ก็คือความอิสระโคตรไร้กฎเกณฑ์ของตัวเกม ที่พร้อมจะให้เราผจญภัยไปในโลกใบใหญ่ ซึ่งมากไปด้วยปริศนาและเรื่องราวมากมายให้คุณได้สำรวจ โดยจะเล่นแบบคนเดียวหรือออนไลน์สุมหัวเล่นกับเพื่อนๆก็ทำได้เหมือนกันครับ และแล้วนะครับทุกคนเราก็มาถึงอันดับที่หนึ่งนะครับกับ Tetris นะครับเกมต่อบล็อกสี่เหลี่ยมในวัยเด็กของใครต่อใครหลายๆคนนะครับ Tetris นะครับถูกพล็อตและถูกปรับปรุงข้ามไปมามากกว่า ห้าสิบ แพลตฟอร์ม ทั้งเกมบงเกมบอยโทรศัพท์คอนโซล พี ซี นะครับ Tetris ไปมาหมดแล้ว หมดทุกที่เลยครับ ประกอบกับความง่ายและมินิมอลของมันนะครับทำให้มันยังครองใจของคนทั่วไปได้เรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้ เอาละครับ จบกันไปแล้วนะครับ อย่างรวดเร็วเลยกับ สิบ สุดยอดเกมที่ขายดีที่สุดในโลกตลอดกาล เห็นได้เลยนะครับว่าช่วงหลังๆเนี่ยจะเริ่มมีเกมรุ่นใหม่ๆเริ่มติดเข้ามาใน list กันเยอะมากขึ้นแล้วนะครับ ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ เราอาจจะได้เห็นขยับนะครับ อันดับเนี่ยอาจจะขยับกันแล้วไม่ช้าก็เร็วนี้แหละครับคุณผู้ชม ชอบกันไหมครับกับคอนเทนต์แบบนี้คลิปแบบนี้นะครับ ถ้าชอบนะครับผมรบกวนครับแค่คนละหนึ่งไลค์เท่านั้นตรงปุ่มเล็กๆด้านล่างนี้เลย จะเป็นกำลังใจให้พวกเราได้อย่างดีสุดท้ายแล้วนะครับ ขออีกหนึ่งอย่าง อย่าลืมกด Subscribe ติดตามพวกเราด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ